กลิ่นถัดมานะคะก็เป็น Trésor Midnight Rose นะคะ ตัวนี้ก็จะมีโน้ตหลักๆก็คือ Raspberry ค่ะ Rose Cassis นะคะ Pink Pepper Peony Jasmine Vanilla Musk แล้วก็ Cedar ค่ะ กลิ่นนี้เขาเปิดมาด้วยความเบอร์รี่เบอร์รี่ของ Raspberry แล้วก็ Cassis เลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยความหอมหวานของ Peony แล้วก็ Rose ค่ะ พอเขา dry down ลงเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความเบอร์รี่ที่ soft ลงค่ะ Peony จะชัดเจนขึ้นนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่น่ารักมากๆเลย คือแบบหอมสนุกเซ็กซี่ซุกซนเลยนะคะ เหมาะสำหรับ date night ปาร์ตี้ต่างๆนะคะ เป็นกลิ่นปาร์ตี้ปาร์ตี้ที่ละมุนกำลังดีค่ะ ไม่ sharp หวานจนเกินไปนะคะ จนทำให้แบบรู้สึกว่ามันแบบดู cheap นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่น date night ที่ดีมากๆ น่ารักเซ็กซี่มากๆค่ะ กลิ่นสุดท้ายนะคะ เราขอ